สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วบ้านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดูการ ลงหอยขมใหม่นะครับหลังจากที่ บ่อของเรา มีปัญหาเรื่องหอยตายนะครับ แล้วเราก็ได้หอยใหม่มาแล้วจะลง หอยใหม่ เพื่อทดแทนหอยเก่า มีขั้นตอน การทำยังไงเดี๋ยวตามไปดู วันนี้มีปัญหาเรื่องหอยตายนะครับ หอยที่อายุเกินหกเดือนไปแล้วก็จะตายไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ แล้วหอยใหม่ที่จะเกิดขึ้นในบ่อซีเมนต์เหล่านี้ก็จะมีอัตราน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับบ่อธรรมชาติแล้วไม่ถึงครึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ โดยหาหอยใหม่มานะครับหอยใหม่นี้เรานำมากักไว้สามวันแล้วนะครับขั้นแรกนะครับก็คือการล้างบ่อก่อนนะครับเราก็เปิด เราจะทำบ่อนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการล้างบ่อ หอยขม เมื่อเราสำรวจดูนะครับเห็นไหมครับ บ่อนี้ ข้างล่างก็ไม่มีน้ำเน่านะครับเพียงแต่ว่าหอย มีปัญหาเรื่องหอยตาย ถ้าเราเอาหอยใหม่ลงไปจะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่า ข้างล่างนี้จะมีเศษ ตัวเก่า เดี๋ยวจะล้างบ่อเลยนะครับ เอาพืชน้ำออกก่อนครับ แล้วไม้นี่ก็เอาออกด้วยครับพืชพืชน้ำของเราก็จะมี สาหร่ายครับ สาหร่ายที่เราปลูกเป็น กระถางนะครับ ครับนี่ก็คือ เรา ปล่อยน้ำออกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับ เมื่อเราล้าง บ่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ ไม้ แล้วก็พืช น้ำเราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยล้างลงนะครับส่วนหอยที่เรา เก็บ ขึ้นมานี้เราไม่รู้ว่าตัวไหน ตายสภาพเขาเป็นยังไงเราก็กักไว้ก่อนรอดูก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่สองหลังจากเราล้างบ่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำลงนะครับ ปิด รู ระบายน้ำก่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำลงนะครับ สำหรับน้ำนะครับ เราก็ใช้น้ำประปา มากักไว้ในนี้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ในนี้ก็จะไม่มีคลอรีน เป็นน้ำที่ ผ่านการกักเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับเมื่อเราเอาน้ำลงได้ประมาณนี้แล้วนะครับหลังจากนี้ไปเราจะจัดบ่อ นะครับโดยเอา วัสดุก็คือกระเบื้องนะครับหรือว่าพืชน้ำลง นี้เราเอากระเบื้องเก่าลงนะครับเราก็ต้อง ทำความสะอาดหน่อยนึง อันนี้เอาไปวางลงไปก่อนนะครับ นี่วางลงไปเลย นี่เราเอาลงไปได้นะครับ เราลง วัสดุลงไปแล้วนะครับอย่าง บัวเราก็เอาลงเป็น บัวต้นเล็กๆอย่างนี้ให้เข้ามาโตในนี้เลยนะครับรวมทั้งสาหร่ายเราก็เลี้ยง ปลูกใส่กระถางเล็กๆอย่างนี้แล้วก็วางลงไปให้เขาโตไป ให้โตขึ้นมาพร้อมกับหอยเลยนะครับ ลักษณะนี้น้ำจะไม่เน่านะครับ นี่คือขั้นตอนที่สามคือขั้นตอนการเตรียมบ่อและขั้นตอนที่สี่ เราก็จะเอาหอย ที่เราเตรียมไว้ นี่ลงนะครับ การที่จะเอาคัดหอยลงเราต้องดูว่าเรา กักเขาไว้ในกระมังนี้ สามสี่ วันเนี่ยถ้าลักษณะนี้แสดงว่าเขาแข็งแรงครับ เราก็ค่อยๆนำลง ปล่อยลงไป เราก็จะเอาเฉพาะหอยที่เขาไต่ขึ้นมา เคลื่อนไหวนะครับเขามั่นใจว่าเขาเป็นหอยที่แข็งแรง ตัวที่ไม่แข็งแรงเราก็ยังไม่เอาไปไม่เอาลงนะครับ เพราะว่าถ้าเอาลงไปก็จะไปถ้าตายขึ้นมาก็จะพาตัวอื่นตายไปด้วย เราหาหอยมาจากแหล่งธรรมชาตินะครับ ขั้นตอนการ เตรียมหอย ก็ เตรียมไว้ล้างในกระมังนี้ สามสี่ วันแล้วนะครับ ที่เหลือ จะเช็คอาการครับ ถ่ายน้ำ ดูว่าตัวไหนที่ อาการดีเราค่อยเอาลง หอยที่เราเอาขึ้นมาจากบ่อนะครับที่เราล้างบ่อแล้วมีบางตัวที่ยังไม่ตายนะครับอย่างเนี้ย เช็คแล้ว ก็เอาปล่อยต่อลงไปได้ เราก็จะสังเกตอาการดูไประยะระยะนะครับ ช่วงสี่วันอันตรายครับถ้าลงหอยใหม่ๆนี่ถ้าสี่วันไปแล้วไม่ตายก็โอเค ถ้าตายก็ต้องเอาออกนะครับ เขาเรียกว่าช่วงสี่วันอันตราย หอย ในกระมังนี้เป็น หอยที่หอยเก่านะครับที่เราล้างบ่อ ก็จะมีบางตัวที่ตายลักษณะนี้เราก็โอเคทิ้งไป ตัวไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็เช็คอาการโดยการเอาแช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวสักชั่วโมงชั่วโมงเรามาดู ถ้าเขาไม่เคลื่อนไหวก็ถือว่ามีโอกาสตายสูงแต่ถ้าเคลื่อนไหวเราก็เอาลง มาดูกันนะครับหลังจากที่เราลงหอยชุดใหม่ไปแล้ว ได้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนครับ หอยที่เราลงไปบางตัวก็เริ่มเคลื่อนไหวไปรอบๆบ่อนะครับบางตัวก็ยังกองอยู่ที่เดิมอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สังเกตไปเรื่อยๆ ตัวไหนที่ตายเราก็หยิบออก นะครับเพราะว่า ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ห้าก็คือการ สังเกตและก็ดูแลบ่อหอยขมไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ หอยเขาก็เริ่มที่จะคุ้นเคยกับน้ำแล้วเพราะว่าเราปรับสภาพอยู่สามวันสี่วัน ก็ถือว่า มีโอกาสสูงครับ ขั้นตอนนี้อย่าลืมนะครับเอาปลาสอดหรือปลาหางนกยูงปล่อยลงไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวกำจัดยุงลายนะครับที่จะมาไข่ไว้ในบ่อหอยขมของเรา หลังจากที่เราลงหอยขมแล้วสองวันนะครับ หอยขมก็ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ สุดท้ายก็ คือการดูแลนะครับ เรื่อง ความปลอดภัย ต้องมีฝาปิด นะครับแล้วก็แสงแดด ไม่โดนโดยตรงนะครับเพราะว่าน้ำมีจำนวนจำกัด ถ้าโดนแดดอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยรับรองครับน้ำร้อนหอยมีปัญหา เราก็ใช้กระมัง มาปิดไว้ลักษณะนี้ก็ได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ ก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการล้างบ่อลงหอยใหม่ จัดบ่อใหม่ให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น เป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เลี้ยงหอยขมกันอยู่นะครับ ถ้าคลิปเรามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ